แม่ดิรุ่นแม่ก็ไม่มีนะของเล่นเนี้ย
ดูนี่คุณแม่ดูนี่น่ารักเลย
อันนี้อะไรคะอ๋อเครื่องซักผ้าฝาไปไหนอะ
ฝามันแกะ ไปเลยมันขาด
ฝาเครื่องซักผ้าไปไหนอะน้องเอามาตั้งดีๆดิบ้านพังหมดแล้วแล้วทำไมชักโครกไปอยู่กับตู้เย็นน่ะ นั่งดีๆค่ะนั่งอย่างนี้เท้าไม่สวยเด็กจะชอบติดนั่งท่าเนี้ยเราอย่าปล่อยให้ลูกเรานั่งท่านี้นะเคยเห็นแบบคนขาแบะอย่างนี้ป่ะที่เวลาเดินแบบขาเป็ดมันเกิดจากการที่ลูกเราติดนั่งท่าแบบอ่ะทำไมอยู่เรานั่งเองไม่ได้
ใช่ อ่า
ไม่ได้นะคะต้องจับให้ลูกเรานั่งดีๆต้องคอยบอกว่าเออเนี่ยนั่งอย่างนี้นะนั่งขัดสมาธินั่งอย่างเงี้ยได้เออโอเคไหมคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ นี่ไงโต๊ะเครื่องแป้งมีแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องเอาครีมเจลอีไปวางไว้ด้วยกระต่ายใช้แล้วน่าจะได้ใสเอารักแร้วางไว้ด้วยกระต่ายจะได้รักแร้ขาวตัวไม่เหม็น booster ส้มมาไปวางด้วยตัวจะได้ขาวทั้งตัวปึ๊บแล้วก็เอากันแดดอีฟไปวางไว้ด้วยหน้าจะได้ไม่ดำเอาลกม้าอีฟไปวางไว้ด้วยหน้าจะได้ใสหน้าจะได้เด็กเต่งตึงเอาไฮยาอีฟไปวางไว้ด้วยผิวจะได้ฟูดูเด้งเหมือนโอเปร่าตลอดเวลาใช้อีฟเลยนะคะบอกพี่กระต่ายใช้อีฟเลยนะคะ